หม้ายสาวแซ่บน้ำตาไหลเมื่อลูกจากไกลไปอยู่กับคุณพ่อบ้าง แม้จะอย่าขาดกันไปแล้วแต่ก็ต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้ลูกแบบไม่ขาดตกบกพร่องมาตลอดระหว่างอุ้มลักขณาและบอลกฤษณะซึ่งล่าสุดเมื่อน้องดิสนีย์ปิดเทอมตามข้อตกลงที่คุณพ่อคุณแม่คุยกันเรื่องลูกปิดเทอมนี้น้องดิสนีย์ต้องไปอยู่กับคุณพ่อด้วยหนึ่งเดือนและอยู่กับคุณแม่หนึ่ง เดือน โดยสาวอุ้มโพสต์คลิปลง TikTok เอ ยู เอ็ม แอล ยู เค เค เอ็น เอ เอ เผยโมเมนต์น่าเอ็นดูของน้องดิสนีย์ที่เผยว่าไม่อยากไปโรงเรียนในวันสุดท้ายก่อนปิดเทอมเพราะอยากอยู่กับคุณแม่นานๆก่อนป๊าป๊ามารับไปเชียงใหม่ยาวเกือบ ยี่สิบ วัน นับว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนห่างกันนานขนาดนี้ด้วย